미안해하지 말아요. 그대 역시 쉽진 않았겠죠. 차라리 내가 아플게요. 괜히 나 때문에 슬프지 말아요. 배웅해주지 못했죠.
เอาละฮะ ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ nine Four Channel นะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของผมนะครับ
บ้า
ฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับทีม The Swag Studio นะครับผม
เย้
ยินดีต้อนรับครับ อ่า
อ่า you know what it is
yeah คนแรกนะครับ เป็นเด็กผู้ชายที่น่ารักที่สุดนะฮะ
เด็กด้วย
สี่ สี่
ซี่ เอ้ย ที่ซี่น่ารักที่สุดในโลก เอ้ย ถูกวะที่
เอากลับ
<laughs> ชื่ออะไรฮะ แนะนำตัวฮะ
ชื่อซีด้วย
ซีรวย แล้วก็คนต่อไปนะฮะ สาวผู้แข็งแกร่งนะครับ
โอ้โห
เจ้าสาวสาวถึกและบึกบึนพี่
ใช่ <laughs>
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
เอาละครับชื่ออะไรนะครับผม
อ่าชิโอหาผมทุย
ครับ ชีออง ชีออน <laughs> โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับพวกทหารชาติ Myrmidon นะครับ
แล้วเมื่อกี้นี้พี่ซูมก้นทำไม
เป็น ป่าปราบ <laughs> ซึ่งเป็นทหารที่อาจหาญที่สุดในบรรดากรีกนะครับผม ในชนชาติกรีกนะฮะ ต่อเขาก็จะเจอกับนักรบที่บอกได้คำเดียวว่า
อืม
เฮีย
ต้องถามน้องมินนะฮะ ว่าความรู้สึกน้องมินตอนนี้เป็นยังไง
ถามน้องบวยหัวคิด
พี่ซูมก้นทำไม
ไม่มีใครเขาเรียกพี่เขามีแต่
นี่นะฮะ
พี่ผม
ทหารของทหารชาติ Myrmidon มี แปดสิบ คนนะครับ แล้วมาเจอกับทหารนี่ผู้แข็งแกร่งครับ
แม่งโคตรหน้าตัวตืดเลย
อุ้ย มันผู้หญิงนี่หว่า
เออได้
<laughs> ดูผู้หญิงฮะ
น่าเกลียดมากอ่ะ
มีทั้งหมดสี่กองนะครับ กองละ หนึ่งร้อยหกสิบ คน คูณฮะ หนึ่งร้อยหกสิบ คูณสี่ เดี๋ยวนึง คิดคิดแรกก่อนดิ
เลขอะแล้วใครมาหายใจอ่ะอัดไว้วะ
เฮ้ย เฮ้ย คิดไม่ออกจริงนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย กดผิด
อะไรเยอะ
อ้าว ใครอ่ะ
หาทางเข้ามา
อ๋อ แล้วตอนนี้ก็มีแขกรับเชิญอีกท่านนะครับ คือ อ้าว เฮีย ตายเลย อุ๊ย ดูดิ โอ้ ผู้หญิง
อ้าวเฮียใจเลยวะ
ผู้หญิงแม่งโคตรถึก
นี่ ดู ดูเลือดสาดครับ ผู้หญิงมีทั้งหมดแป๊บนึงนะ หนึ่งร้อยหกสิบ เขียนผิดอีกแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบ คูณสี่ กูโง่แล้วเนี่ย อุ้ย ผู้หญิงมี หกร้อยสี่สิบ คนน่ะ ผู้ชายมีแค่ แปดสิบ คนน่ะ
น่ารัก
ผู้ชายตายเหลือ ห้าสิบสี่ คนแล้ว
ตลากุกิอาโตเตอายุโตโปโ
ไม่น่ารอดอ่ะพี่
อุ้ย
น
ตาย ตาย อืมอุ๊ยอุ๊ย
ตายเกลื่อนเลย
ดิ้นเลยเอาอุ๊ยเห็นไข่ปะ
อารมณ์
เนี่ย
อารมณ์ประมาณแบบว่าอืมมาตามมาตามมาตามแฟนกลับบ้านเนื่องจากเล่นเกมมาก
ใช่
<laughs>
เหมือนเหมือนผู้หญิงแบบว่ามาฆ่าพวกผู้ชายเจ้าชู้อะไรประมาณนี้
อะไรอย่างพี่โบ๊ทนะอาจจะ
เอ้ย <laughs> อุ้ยแทงคอ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ ดู ผู้หญิงเขาไม่ตายบ้างเลยถึกจัง
เห็นปะเนี่ยนอนเป็น
เขาเป็นสาวถึกไงสาวแกร่ง
นอนกันเป็นกองทัพเลยเนี่ย
เลย
อันนี้เห็นเห็นว่าแหลกปะตอนนี้พี่แชร์หน้าจออยู่แหลกไหม
ไม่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 
ตรง
น่าดู เอื้อแทงท้อง เอื้อ
เอื้อตายค่ะ
ตาย อุ๊ยอุ๊ย
มันวับมันก็แหลกอยู่นะพี่มันกระตุกเป็นบางช่วงๆกับลิ้นหุ้ยอะแต่ก็แหลกอะ
เอื้อ
ช่วงช่วงกันเลย
เรียกง่ายๆก็คือ
ช่วงช่วงนั้นมัน
เรียกง่ายๆก็คือภาพวาร์ปอะพี่
พ่อหลินหุยพ่อหลินหุยปะ
ไม่ไม่ของของเรามันไม่แหลกเลยอ่ะ
ภาพวาร์ป คีโม
จริง
เฮ้ยทหารเหลือสี่สิบสามคน
ขนาดเน็ตพี่โหลดเกมยังช้าเลยพี่
ๆโหลดเกมมันช้าแต่ดูใช้หน้าจอไม่ช้าจริงๆจริงๆเอ้าเราจะมา
คีโม ไม่เชื่อหรอก
เฮือโอ้ยฟันคอ
ขี้โม้ขี้เหนียวขี้
แล้วเมื่อไหร่จะมีผู้หญิงคนใหม่เข้ามาในสตูแล้วสักทีนะ
นะคะเนื่องจากว่าหัวส้มรอตุ๋ยอาจจะ
เฮ้ย ยอด เอื้อ ก็ตาย
เฮ้ย
มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ
เราพูดนอกเรื่องกันมากเลยอ่ะพี่โฟร์แกแบบว่ากำลังอิน
<laughs> อุ้ยแทงคอผู้หญิงทำได้ไง
เออ
นะคะเขามันเป็นที่มาของคำว่าผู้
โอ้ยเนี่ยน้องมินดูดิ ดูผู้หญิงดิ
ผู้ชายที่อือหือ
เนี่ยศพผู้หญิงอะเนี่ย
อืมไม่เป็นไรพี่ไม่ใช่ตัวมิน
ขอโทษนะครับสุภาพสตรีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชม
อิตาโก โกโก
เนื่องจากว่าพี่โฟร์แกมีเอ่อความแค้นส่วนตัวอาจจะ
ใช่ที่ไหนเล่า <laughs>
เธอชอบไปรอบเดินโลโก้
แค้นส่วนตัวกับจีจี้
เฮ้ย นั่นผู้หญิงเหรอนะผู้หญิงด้น
ผู้หญิงพี่ผู้หญิงมีดุนนะพี่
ใช่แต่จิตใจเขาสวยงามมากเลยนะพี่ขอชม
วิ่ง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 เขาชอบพี่พี่รับรักเขายัง
เฮ้ย ไม่เอาออกอากาศอยู่
ไอ้ยนอกเรื่อง
วิ่งเออ
ออกอากาศอยู่อ่ะ
ใครจะว่ายังไงก็ตามพี่โฟร์แกก็ยังคงมั่นคงที่คนเดียวนะ
ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะถ้าจีจี้ดูอยู่นะพี่รักจีจี้มากนะ
ไอ้ยะ
เราเล่นครับเราเล่น
เดี๋ยวผมหนึ่งนะ
ไม่กิน
จบคลิปนี้ผมจะลงแล้วก็ส่งไปให้จีจี้ดูนะครับ
ไอ้ยะ
จีจี้จะรู้
เออว่าบ้านบ้านเลยพี่รู้ว่าอะไร
<laughs> ป่าป่าป่า
เลิฟวีตะโกโก้
ไปทหารชาติเมอร์มิดอน
เดินช็อตไป
เกลือนเลยอะไรเว
รู้ไหมครับว่าหัวทองนี่คือใคร รู้ไหมฮะเนี่ยหัวทองคนนี้
ไม่มีใครสนใจคนเลย
ไม่รู้
เขาคือนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด
ตื้อตื้อ ตื้อ
แข็งนักรบที่แข็งใช่ไหมพี่
ที่แข็งแข็งโป๊กที่สุดใน
ตื้อ
บรรดาทหารกรีก
แข็ง
และเป็น
เออ ใครสนใจเรา
ทหารที่
นะ
เอ้ยพี่สนใจมันหน่อย
<laughs> เป็นทหารที่แบบมีหนังที่แบบว่าอยู่ยงคงกระพันนะครับ
หนัง
ฟันแทงไม่เข้า นะฮะ
สักพักแม่ก็ลงไปจ้าจะ
เขาได้เป็นหนึ่งในทหารที่ออกรบในสงครามทรอยนะครับ เขาคืออะคิลีสนั่นเอง
อือ
นี่ดู step เขาด้วย step
อือเออเออคลิปนี้เถอะ
ฟันผู้หญิงโคตรหน้าตัวผู้เลยครับ
หน้าตัวเมีย
เอา ผู้หญิงหน่อย
<laughs> อุ้ยชนะ
แก
เฮ้ยด้วยชนะ
น้อง
ผู้หญิงถอยหมดเลย
พี่เขา
บุก
ก็คิดดูละกันว่าผู้ชายเขาเป็นยัง
ต้องเป็นอย่างนี้ไหม
เอ
ไงนะคะเนื่องจากว่าเขา เอิ่ม
บุก
ผู้ชายก็ตบเด็กเตะถ้าผู้หญิงต่อยสอนแกแพ้น้อง
เฟี้ยงหอกใส่ เอื้อตาย อุ้ยไม่ตาย
ก็ยังไม่มีใครเหมือนเดิมนะครับ
ผู้หญิงแม่งอึด
อืม
นี่ฆ่ามันอ้อ
ด้วยความใจกล้าหน้าด้านของพี่โฟนแล้วก็สามารถสู้กับผู้หญิงน่าภูมิใจตรงไหน
<laughs> อันนี้ป่าพี่มาเทสให้ดูไงว่าทหารของทหารชาติเมอร์มิดอนนี่แบบแข็งแกร่งมาก ฟันแทงผู้หญิงฆ่าไปเป็นร้อยคน ผู้หญิงนะ ไม่ใช่ผู้ชายขอย้ำ
ผู้หญิง <laughs> แต่ผู้ชายเขาคงตายนะแล้ว
<laughs> แต่คลิปหน้าก็จะเป็นผู้ชายแหละ เราจะมาดูว่าทหาร
ไอ้ยะ
พวกชนชาติป่าเถื่อนแบบ
ทำไมทหารแล้วก็
แบบมันพูดไม่ออกบอกไม่ถูกอะคือว่า
ทหารจี้เหรอพี่
ทหารที่ เออสเต็ปสเต็ปนี่แล้วก็ฟันคอ สึกเอื้อตาย
ด้วยความหน้าตัวตืดของพี่โฟสนะคะ
น่าอยากเป็นนักรบสมัยก่อนครับแบบพวกไปประจนภัยออกรบตามหาขนแกะทองคำ
ผจญภัยบ้าอะไรเกี่ยวอะไรกับขนแกะทองคำ
มุ่งหน้าไปกับเรืออาโกของเจสันนะฮะ ถูกปะวะ
ทำไมต้องมุ่งหน้าพี่เดินไม่ได้เลย
เออป่าเขานั่งเรือไง
สักพักหนึ่งดังแอก สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งชีองจะดังแอกเนื่องจากพี่โฟสกระทืบล่วงโต๊ะอะ
อืม <laughs> อยากได้อะคิลีสมาอยู่ในนี้จริงๆ เอ้ยไม่ใช่ดิ เฮอร์คิวลิสพูดผิด เพอร์ซิอุสก็ได้
เออผมเองเออ
<coughs> ผมนี่งง
General is dead ตายแล้ว แม่ทัพของผู้หญิงตายแล้วฮะ เฮ้ยอะคิลีสตาย
ไหนใครบอกว่ามันแข็งโป๊กที่สุด
นี่มันเกม นี่มันเกม <laughs> โอเคนะฮะ เรามาดูผลกันครับ อ๋อต้องกด N นี่หว่า ไปกด continue ทำไมวะ เออ
บ้าบอ
ผู้หญิงตาย Quick battle End battle เดี๋ยวนะฮะ ทหารชาติเมอร์มิดอนนะฮะ
เย้
ฆ่าผู้หญิงไปทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบเก้า คนนะครับ แล้วก็ผู้หญิงฆ่า
นะ ผู้หญิงนะเน้นว่าผู้หญิง
ใช่ ผู้หญิงฆ่าไปทั้งหมด หกสิบเอ็ด คนนะครับ ช่างเป็นทหารที่แข็งแกร่งจริงๆ โอเค
แข็งโป๊กไม่ใช่เหรอพี่
เอาละฮะ ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน
เร็วเวอร์
เร็วเวอร์